อ้คือว่าจอยลงวะไม่ปะนี่ปิ้งเบอนสิมก่อนดิ้งบ้างมสมมติว่าคุกช้โตรจะเย็นจะเย็นกินดีขี้ดีกินไมานี้ขี้ม่หึงกนต่อก่อต่นตัอมาทีเลยเขาเอาลายแบบนี้พี่ว่าเอ้ยนะ เขาเอาอะไรอันนี้ซุศน์ยางเหล่อเปิดเอ่อวิดีโอคอลเอาเอาตัวนี้จะเอาเอาเลีอกสร้อยเลือกสบายดีเนอทุกคนสบายดีตอนแรงเนาะทุกคนวันนี้กบกำลังเดินทางจะไปหาไอโซเนาะเพราะว่าไอน้องมาจะมีกาดอึเขาจะไปฮับและไอสวนซื้อแบมาปิ้งกินเนาะปิ้งแบกินทุกคนเห็นว่าน่าจะปิ้งแแบ ปินนี่จะแซบกวัวปีงเด้อทุกคนอันปินแบนนี่ให้เฮงคัะตอนนี้ทุกคนอยู่หันเลยเนาะทุกคนไอ้น้องอยู่หันน่าจะยังตาเจกับแบงยังโบไปตอนนี้โกงกับออนเดอะเวยกำลังขับรถไปนะตอนนี้แม่หกโมงห้าสิบสี่ทุกคนตะแรงเลยนี่บรรยากาศงามนะเนาะเฮ้ยกล้องไม้นี่คักป่ะซัดดีเว้ยถ่ายตอนคำไลยเนาะสบายเฮ้ยข้างนโกโปรนี่มันมืดเลย ไปเจอกันยูหันเนาะทุกคนแล้วก็โบเจฮู้เลยนี่เลยมีนากันนาจะยูหันเนะี่ยเนาะเพราะว่าคันมาจะมีการนะกบอยากได้ก็คืออยากได้ที่สุดก็คือสลิปตัวเรียลวันเนาะทุกคนโมเมนต์ตัวฟาเก้ F A K E นะโมเมนฟาเก้กระโทน้ำหี่ยวอยู่บ้านต้องเอาของแท้มาให้ไลยมีนายกะแล้ว ดูขคอมาเนาะตอนซื้อเนี่ยแล้วก็ดื้อติ้นเน,นี่ยตอนนี้อ๋อที่ได้กินแนย่แน่อ๋อที่ได้เห็นไอ้น้องแน่เราเห็นตนัวแล้วก็สิได้อันจะแหวนที่ได้สลิปนะทุกคนไปมาเจอกันอยู่บ้านมินเนาะทุกคน see you there bang <c oughs> ง oh, ้อเลยเนาะทุกคนแหวอยู oh, ่ซอร์อ๋อแวนเบิร์ดแล้วะ่ะตัวมิดเท สวัสด oh. ีค uh, ่ะวัสารอามขึ้ถ่ายจะคิปถ่ายจะคีบคีไรเออถ่ายแน่เมื่อไหร่รับอ้ล่ะประมาณทิตหน่โอ้ยังอยู่โดนตีเพลงก่อนตีโอเค ใช่สิแม่บาดีพี่แจ็คเอาให้โซไปใช่ไมีอาบน้ำอยู่มีอย่างนี้ยนี่นี่ว่าของฝากจากเมกาโอเคลา่รซูมาเทกิล่าวะนี่แม่ยังักซื้อยงเสเทกิล่าเทกิล่าสติวาบุเทกิล่านี่ว่า สวัสติวอย่ามาห้าดิบอ่เซียต้นทามเลยเปนบ่อหนิอู้วเวลคัมดริงใสกันหน้อยนุ้กคนมันคือหวานห้านมันขึ้นไปน้่ฮไม่ขึ้นขึ้น มันควอนลายควอนอะไรตัวนี้ตอนนี้ม้วนควอนแล้อมันขึ้นแล้วจัดแม่ขึ้นเลยเลยเจียมอาแจ็คจอกแหละโอ้โหกินเลยกัะอ่ากินเบลเบลสีเลยวะ้ส้ขาวดำเพิ่มเลยวะตั้งมาขาวดำหอยส่ขาวดำเลยจ่องคิวแม่เดี๋ยวเบิรงบักเจียมแกใส่เลยพอรันมันดีแล้วสั่งคนละสั่งอันนี้ลายมินิมอลพอแอ่ะ ล่าหน,น่วาวงรูปปีนี้ป็นหน้าใครนี่หน้หนาตัวเองตัวนีว้รูปหน้าตัวเองแต่ว่าแ,บบแปลงเงินใส่เต็มเดี๋ยวถามไอ้ล่าเนาะไอ้ล่าเป็นจังได <c oughs> ไ,ไปทั <c oughs> ปทวร์คอนเสิร์ต <c oughs> โอ้สบายดีมวนมวนมวนไหมวะโอ้มัวแน่นอนลุยอยไปนั่งดีแหละบรรยากาศข้างหน้าเลยพอเห็นคนแบบว้าไอโซจะยูแสมุดเดียวไปจังไดไปทัวร์ปีนี้ถักปะไปจ้งงานปะ ซีเนาะสงานซีเนาะมวนไหมปีนี้ก็มมวนค้าท้าไปแล้วปุได้ี่ไปยืนใโซตาเนาะไม่บอกปีนี้คักเด้ปีนี้คักเชดายงานใหญ่เดือนเห็นเนาะโอ้ค่ะได้ลิ้มงานใหญ่น้อยละกราฟก่อนนะเขาเลยกับของเราเลยเออมึงก็ไปเม่กาวบอดเดือนสช่ไหิไปได้สิบเก้ามืออันนี้ถากของฝากน้ำเอื้ยมีนาอยู่ได้นี่จ้กเราอยู่งไงแล้วภาคยู่หันตัวไม่บอกแมนแมนเราอยู่งไง แต่ตัวนี้พเคยกินไปคักไปกแม่แม่จองน่เดอาตี่ตัวนันกันตัววนี้เระก็เอาเฮนดิซีมาบะเออเฮนดิซีมดแล้วกันเราขาวตัวมีแล้วล้เราลองกับมาเอลเออบะฮะเราอ่อนลงลาเป็นจแต่แสีบปะขากไ่เสี่บรลุดแหล เราแท้ๆเลยนะี่ว่าต้มกินเองนะเราคาวเราคาวบ้านอบ้านบ้านที่ว่าดังเลยดังของของแข้งฮะเด้ต้องขั้นมาย่ตรมใชไหมว่าข้ต้มเราดั่ว่าบ้านบ้านนี่ดังซื้อเสียงดังจากย้อนเรื่องการต้มต้มเราอย่างเลยบ่คือมีสวนพมันหลายแต่ว่าขั้นมาในเมืองทำเมืองสิงกะ ก็เป็นเล่าเาบัตรบัตรพระต้อยบัตรเล่าเออแต่ละเมืองก็จะมีเรล่าด่างฮะสบายยุ่นี้ด่างของเขานาะเชียสเชียเชียสแมันมีคนซิวซิวมาทุกคนยังกินปิงแบะโอ้ยสวเ็ดปิงแบะนี่ว่าป้นแบะวะปีนวะแค่ทเขาขามมาแล้วคซื้อแล้วเปาผมม่เน่กินเป็นไข่รตุ่มมันตุยังเลยนองตาลอยเลยนะแต ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเอาเส้อไปให้เจ้าพี่เอเซบเจ้าพี่เอซบอันนี้ต้องเป็นแจกคเ็ดซิหรือไอโซเฮดใส่โซันัวปะเนี่ยเพราว่กินเลยสักขีดแตก สมน่น้ำใลุงพ่อรถเฮ้ยไปขายดีทีเพิ่ไปขายอยู่จะจอยกตัวพานน่งเราแบบน้ำนักรถใจนี่ยังเงือนั่งขบกินสิม่แกงเนาะแกงน่าจะใส่พักอันนั่งเลืศอล้วก็แม่นมีลาบเอามปแข่หอเด้สัน ไม่ได้เหัาไม่เหาเชเ่สูงคกหวะนหลายมอีแจ่โทนี่เนี่ยว่ะมากับแก๊ว่ะเห่ากับบ้านกละเออเออแม่แม่เห่สบายต้องถ่ายโซนนะทุกคนถ่ายโซนซื้อมาเลยดิกโอ้เสียเสียคัดซื้อแล้วไยู่เรี่งฮะแต่เจน่ะจะมาเด็กเนาะแต่เจนี่เปน เก้าโมงสิบโมงแหละไปทั้งแต่ก็ได้ขึ้นทั้งเครื่องก็ได้นะเสี้ยววอซับโรสใส่ของฝากมีเหรอคินถึพี่วิไายไหมเอาสลิปนะอยากได้สลิปนี่นะมีโดนจมเลยไปไหนมั่วันได้เกิดไปได้ฮะหแล้วไอโซแล้วเอาไห้ฮะเขาเจ้าเส้นไปปิ้นมานนี่ Bing lưu pin. O ping o. Kua pin. Đấy sự việc Cháu ping bay lên. Feel bay sao. Feel. No, no. Oh. Ah. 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 สมมติวุกชตรงจะเย็นจะเย็นถักซื้อบริษัทให้อย่างนั้นกำมืออยู่กำมืออยู่เห็นบอกเก่งใจร้ายแน่น่เก่งใจร้ายเบาเลยเนรีเขาเด้อดึงข้อเสื้อเอาสบายดีไหมนะเห็นแจะเย็นเอาคือให้ป่ะโอ้แพง แล้วกำมือใส่ห้าอยู่มือสมควรเลยอ่ะ Emmie now vest my underwear I forgot it sorry I just kidding you need load o มาเลยไม่น่ากินข้าวละไม่น่าก็กินแบ่ว่ะกินไปจานนึงเลยเด็ะ บนาถามเนาะปลาท่โชน่วาของฝากจากเมกาคักเลยแศรเดียนอีกโอ้กินซอสคั่กมันชืดเดนะมันชืดมันมามันมาว่าหลมันก็กินก่อนจอยลงแทจอยลงไหลเฮาจอยปะเป็นน้ำเป็นยางปลาที่บอพ่อว่าเรากินปลาแดงโซฟานัว แม่ดีท็อกดีกินแล้วขีดแดงวิสัยละไมเครื่องมีไนโนรแมาหอดก็เห็นเลยจีตาตาโมเด้ออกมาเลยบอกตาเจ้ตาเจ้สิมาเดี๋ยวจอดบอกตาเจ้ออกมาชะไรโเคเดี๋ยวตัวมิดคนนะเดี๋ยวของฝากก่อนเพราะว่าฝากมีน่าซื้อมากฮะ เอาแต่อยากได้สลิปกันยังวะบอกมาดามอารจอรนโอ้คือว่าจอยลงวะไงวะคือจอยลงไป all yours a l อ my อันนี้ฝากให้มีนาซิมันเสียโคลัมเบียเอาจอเขาเอาลายอันนี้พี่วะเนี่ย เขาเอาลาย่รเน์เอาเอาเออยางหอเปิดเอ่อวิดีโอคอลเอาเอตัวนี้กะเอาเอาตัวรัซิบด่านเด้บัดน้อพี่เราเขาเอาลายปันนี่มห่งสองสา้าหกอ๋อพอดีเอาเสื้อเคนพี่เปลี่ยนเลยขึ้นนะยังตกเช้าอี เอาเงินกีบมะ <laughs> <laughs> XL นี่ของของ Real One เแล้วตัวนี้ของเขาทำนี่เนาะไม่มีนานแลวอันนี้แป่งกันโอ้ด oh, ้ยตัดเจพอเดี๋ยวโอ้เดี๋ย <XL. S 3> <XL. S 2> ว x อ XL บ่ cửa toy luôn cho bé con đôi ok chị tay vào cho con đôi đôi anh à, à, đi xe ơi bây giờ anh chị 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 เมดินบังกลาเทศฮะบอสเสื้อนี้มันยูไทยมันแพงขนาดไหนเนีมีองะามีสองหำวแกนหำเนาะเบกิโอ้ขอบใจเด้อตัคเรัสฮะ บอเสื้อตัวนี้เจ้าเสื้อให้เราเอาเสื้อแรกเดีน้องเอมินาเนาะขายเสื้อเลยดิใส่อยู่ดิเสื้อเคสหน่อยพี่เอมินาก็ซื้อซื้อให้เกตเนาะอันนี้แบ่งกันเอมินาวาแบ่งกันแบ่งกันน้องอ่ะของแท้เลย Wow, amazing นิวบลันส์ลิฟต์ Yes นิวบลันส์ลิฟต์โอ้อันนี้ของแบงค์ของบิก๊กป้อมอ๋อของบิ๊กป้อมเป็สีเขียวคือกับกระดาอีกของเชี้อ่ะติดแหละดึงเลยหมดดึงเลยดึงเลยดึงเลยโอเค okay. ของแบงค์มีซาวฮะบิ๊กป้อมไอเท่ คุ้ใดถ้าเช่ไม่งันเราเป็นเครีเลยคุณ้นมี่เราไปเขาไูดไม่ได้เช่แล้เชค่ตัวเองเออดีวละทอมแอนเจอรี่เื่อนกันเือนกันนี่แล้วมาใส่แบบลองลใส่เสียงกหน่อยนะ กันฝนบ่าววะขอดีเลยเจมใส่ไปขอเด็ดปลาที่ขอเดปลานะส้มขอมาดีคนเหี่ยเขาเขาไปนจใจเขาแล้วมันขับ eminai, cao, Jungkook, Có Jungkook, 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 Jungkook,

ไปนอนเต้นเขาแล้วพวกไหนจับกล้องให้จะาพวกนี้ก็ตัวทายก็อ่านมาพบนิสยนอาบเรา่ามาทีกอายอาย for Kate สกตัวโอ้ยสลิปนีก็ไปไว้โอ้าแดงกันเลยให้ถาดตะเจมาก่อนเจอตะเจกับเอจีออดบิทหอนทอดได้เลยเหรอ ตัวน oh, er. ี you you ้ก็เซนเนาตวเซ็นไอเกียเด็นไทยเซนะเซ็นไอเเไอเคเ่ได้ก็ไม่คบตัวเวีไหนจะรัวว่าโตเลยจะเข้าล้างน่ะเอนเกลือซ่ๆๆกล้างม่เโตรเอน้ซิกินดิบโอ้ยโรยี้ลายกินดินดิบนนี้กินดิบนดิอ่างนี่นะโอเคเอาจอดน่งเโอเคตัวงนี้จะใส่เสื้อแต่แบบเสื้อที่มันแห้งว่ใส่สบาย ยำปลาเอไว้เป็ดเชียวสักมันแห้งไว้อ้อไอ้มันข้นอุอ้ยหือฮห้องไหนฟังนะแม่จัคทอนนี่ลืมละเพลงชนี้มวนเด๋ <c oughs> <c oughs> อปองพันสามสิจปอยฮะไว้ <c oughs> จักฝากจักตผม <c oughs> อันนี้ฝากแกมีนาให้เอน,นี้ปีสองพันามันจป่อยแอบท่าดังมเดียวนะ กับส่งตีนเนาะอืกับสลิปคอเจ้าออาเแนยบเบียดเพี่ลึกแท้ไอ้เป็นคนอุ้ยลุยอันนี้ก็แมนอัอนี่ก็แมนรลอสโอ้ย เยอโคลัมเบีย้าพวกนี้มันแห้งไ้เนะทุกคนแะเล็บอบหมักใช่ไปเที่ยวใช่ไปอย่างนี้เวามจิงจริงเอาเงินแหงมีนานเอาเจ้าเจ้ากระโปรงหดวัดทายเพื่อจอน ใช่เพื่อจอดเพื่อเ่ไอ้จอนเครีย์มาแล้วเครียดยังไงผัวมีผู้บ่าวแล้อประเสริมาเลยเอ้าเออมันมันเปิดโตเนาะเปิดอะนีต่ี่ปิงขัดเลยเจ้าไห่เขตจะสวย่ะคักเลยทุกคน Anh kỳ nắm chú, nữa con cong yô. Ba tua oh, bà, và con mày. Oh, không mày bỏ. Oh, dễ. Huh? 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 คือมาแล้วไปไทย MV อยู่บางหุ่นเนาะเออคุณเท็มบางหุ่นเนาะคุณทุกทายผมมันโด้ในะแจวคัดคัดคัดเม่กินเจวไอ้สุดโคตรดน่งไงนายเอลี่ว่าเข้มแท้แท้มีมันเลืเก็บกเดียวคามเ รัวยิ่งเข้มหากเลยเจ้าแซบแซบพื้อเก่ารสชายิโยมโอ้เก็บทองกินอะไรขี้แจงอ๋อแซบแซบย,ยาดีทอกอ๋อยิ่งๆเลยหัวขาดบ่มีกินข่าวเลย,ยใครจะมากินเหล้าแล้วมันกินเบียร์อะไรแห้งชินแนนครับ บุมมีกินข้าวเลยแป้งแน่นข้าวเดี่ยวมืดอ่าไมีแต่ข้าวเดี่ยวข้าวเดี่ยวมืดข้าวเดี่ยวมืดบอ้ผมมีกินสาบแบ่เลยทุกคนเวลาแซ่บครับโอ้โหนครับหัวโสดเห็ดแล้วโอ้ยอันนี้จุ๊บขัว ทำมันเดิล huh. okay. ่ะบุ้มี่ต uh ัวแม่เลยต้มเลยต้มใจไหนต้มแม่ไงต้อทำเขาไว่จะบอตัวแม่่ีทำจะไดแบกเวรที่นุ่มมนี่ม่กินหอยวันนี้ไห้งซีมก่อน้มัเดี๋ยวตามเพ่นดูแต่เจ๊กับว่าที่มาแตโดนเนะยังบ่มาไป

อคะกินทุกคนไอเทมาเอาทุกคนไอเทตัวไม่ได้เข่ากองเลยเจ๊อาใครเลยซะอันนี้วันดฟิวเป็นพรีเซนเตอร์วัเสอร์ท้าวันดฟิวก็ได้กินดีขี้ดีกินม่ดีขี้มาฮึกินต่อกัะนมาที่เลยเป็นังนี่กับหัวนะไอเทมาเลยแต่เจ๊ยังบวมาแบบนี้ทุกคนตอนนี้เกือบสิบสองโมงแล้วไป

คือตัวดวงเปนเกลือแบบนี้บอเลยเดี๋ยวขั้ตอนทับหน่อยกิน3จองกินเดี๋ยวบอกินเจไฟเบอร์กินสารเจอะมาเป็นอย่างสิบี่ปีใช่ปะอีหรี่ะแมนผู้นีเด้ออายุหน่อยที่สุดในวงไม่โสดได้ว่าซำเล็จในช่วงล่าไกลังเป็นเฟคตัวเองบ๊วยน้ำหนักตัวเโลใชปะย้อนกินไฟเบอร์สุยาบ้านเปฟปี่เหรอเ้ สิบเก้าค่ะก็สากินตอถ่าจะเจมาเนาะอ๋อมิวสิกตอเจมี่เนาะถักได้ทีถักถักเรื่อเครื่องไล้วานิสาไงคุณ้แล้วฝากจากเกาไห้เววานิ่าอ๋อน่าจะเป็นเสื้อกันฝนแบบแมนแมนเแมน not fit คือคือจีแมนเสื้อกันฝนแหละเด็กมีบิ๊กป้อม มีตัเจมีผู้ใดอีกอันนี้เอเชลิมม์ <laughs> มานจะสลิปโอเคในพี่เนาะ <laughs> บอกอันนี้ผ่ากันมีนะเอ้ยไม่นานซื้อมาแจ้งเถอะมาแบ่งกันนีวว่ว้าวแจักของเนี่ยเบอร์เสื้อเหรอแจักของไผ้เนี่ยบออแบงอันนี้แบงอืมมีบิ๊กป้อมนะอันนี้บง ของเข้าบิ๊กป้อมของเขากับบิ๊กป้อมสี่เดียวกันสีเจโอเคได้และเด้อขอบใจไงวานาซาเด้อได้ครับแหละลองไหมพอดีป่ะลองเลยเขากันยังลองเลยบุมมันใหญ่ไปเท่ใหญ่ไเชื่อกันฝนได้หนึ่แจ้งเบื่อไปเลยดีบอกเออบอกใครไปลหรอเฮ้ยงามเลยสีนี่จากสี่นี่พอมาสี่นี่ โบ้มือนัแนั่นไปอันไปตัดขมือเจ้ไปภาคใต้วันนี้มันบ้กันฝนแช่เบึ้ดอันนี้กันฝนได้เนี่ยอันนี้กันฝนของแท้เลยเนี่ย้ใกัไปดีิใส่เสื้อดีขอบใจด้วยไอ้เนี่ขอบใจลายเดี่ยอย่าต้องแช่สก่อนจิมันกันแท้บอลนี่เบิ้งเบิ้งแช่ก่อนเทสก่อนเอาแขนมา เยี yeah! ่ยมเจมเจมเจมมันกันยีรีเจมตัวตัวเขาใช้ไปใช้สชมพูแช่ให้เทกันน้ำได้วยนั่นโอ้กันน้ำนี่กันให้เขาบ้วนให้เขาเองกัดแน่คาดนอสเส้นนี่น่ะกันน้ำถังเนาะแม่โอ้ยเนาะหาบาทสิบาทกเอาเลยมันเก็บถูกเม็ดมาตอนเสื้อเข้าไปเนาะเออเสื้อเขาของพารเกตเลยของพารเก คลาเกะของฟกลุยแบบฮาวิสันลุยแ้บไหนเปียบบุดงามหลายงามหลายขักขาดขาดโมกันยีอยากได้ขอบใจหลายขอบใจหลายเด้อขอบใจแค่ในพี่ก็ขอบใจนะขอบใจกับวานิสตาหลายขอบใจเด้อเด้อชนะเด้อจะเรลืมเจมเด้อเจมกลับมากลุยกันอ๋อช่องนี้เจมกับลุยเลยแม่ลุยกับไอโก้พะรังไป J S Fiber เอาเองได้เลยนะจ้างเขาเลยวะจัดไทอินแบบทุกๆวินาทีเลยไทอินนะออกินต่อเราม่ซื้อปาจน11โมงครึ่งพี่เพูดยขวดรตเจอาบน้ำอาบน้ำแต่ตอนแต่ยังโงวะแต่เจอาบน้ำแต่ตอนยังโมงมันตื่นแปดโมงมันอาบน้ำก็โมงครึ่ง เด็กของฝากนะ่ะนี่นี่นี่เดวานิซ่าเอาเสือกาลับมาตะเห็นจายเอนมเตะเชื้อเชื่อรพรจะมาพเสอนนเือเดนะ็อันนี้เป็นของแคมป์บอยนะอันนี้น่าจะเป็นของ ได้มีนะพอนี่ว่ซื้อซื้อมีไซเเบ่งต่มซื้อตะเจตเจนีมีของบิ๊กป้อมน้ำหนี่นะของอ้กระโตนหนึ่งเสื้อกันฝนโอ้ของแบงก็มเอ็นตัวนี้โอ้ยตัดใจลายเลยรีบไปเล่สลิปดิสลิปปันกันอยจนตโอ้ยันนี้มแม่แล้ยู่นี่แล้อยากใส่ของแท้อีกปอก็มีอ่ะ กระเป๋าบมฮัวของแพงเบงไหมทำบ่อยอันนี้เรารีวิวจริงของเน่เลยถ้าแกพูนประสบการกินมาหนึ่งปี1ิเหรียญของแสนเนาะข้ากระเปิดหากเปิดอ่ะหากินหนึ่งปีเดยวแบงขาดีแล้วเนาะอูกตลาะดาวกดีเท้าคากแดขอบใจหลายๆเด้อเอวานิซาตังคีเว์ม อาวอดขั้นตอนแบงสลิปกันเาจะดนี่ได้แล้วเอาได้วใจนะของแค่เบิดนี่นะของแค่เบิด ใส่แจ็คเก็ตเอ๊ะแจ็คเก็ตอยู่นี่เดียวกำลังทำอะไรอังกฤษแม่อังกฤษไหมอังกฤษ beautiful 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 เป็นคิวมอม m ินา Yeah, thank you very much. Mm. <laughs> oh, they are waiting for the rain. But it's not raining here. <laughs> it's not raining. <laughs> Tata, talk to me. It's not raining here. What? Are you guys ready to take a selfie? let logo. <laughs> <The> logo. <laughs>